เปิดคลิปมาเราก็อยู่ที่สนามบินดอนเมืองกันนะคะ แล้วกองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้อง เราก็เลยกินจุกๆไปเลยค่ะ หลังจากกินจนอิ่มก็เตรียมตัวไปขึ้นเครื่องกันเถอะ ปกติจากกรุงเทพไป Chiang Rai จะใช้เวลาบินประมาณ 1 ชั่วโมง 25 นาที แต่เที่ยวบินของเราถึงเร็วมาก บินถึงก่อนเวลาที่กำหนดตั้ง 20 นาทีแน่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรม One Budget Airport นะคะ เรามาถึงไฟล์ดึกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะ อากาศมาถึงก็ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวมาก เราเลือกพักโรงแรมที่มันใกล้ๆ แล้วก็ราคาเบาๆนะคะ ซึ่งโรงแรมที่นี่ราคาดีมาก ของเราก็เลือกพักที่นี่1วันแล้วพรุ่งนี้ก็จะเช่ารถแล้วก็ไปเจอกันที่ดอยช้างนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลาลิตาคาเฟ่ <laughs> นี่มันมีจุดถ่ายรูปที่สวยมากเลย หน้าแดงเพราะว่าตอนนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็อยู่ใต้ร่มสีแดง อันนี้นอกร่มนี่ร่ม ตอนนี้มันเที่ยงก็เลยถ่ายรูปไม่ค่อยสวยเศร้ามาก
เพราะว่าแดดมันแรงมากนะคะ เราก็เลยจะไปรับประทานอาหารกันก่อน นี่ก็เอาบรรยากาศภายในร้านมาฝากนะคะ รอบๆร้านเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วก็ dry ice เต็มไปหมดทุกจุดเลยค่ะ เหมือนเราเดินอยู่ในสวงสวรรค์เดินอยู่ในปุยเมฆนะคะ แต่อีกในนึงก็แอบหลอนๆอยู่เหมือนกันนะ เป็นควันๆลอยอยู่
คืนวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว จะไม่ได้ยินนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ลาลิตาคาเฟ่มาแล้ว
เมนูที่เราสั่งก็จะมีเซตข้าวซอย กะเพราทะเล เค้ก แกงฮังเล แล้วก็เครื่องดื่มอีก 2 อย่างนะคะ รวมเป็นทั้งหมด 712 บาท
ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดร่องขุ่นนะคะ สวยมาก ยังไม่ได้พาเข้าไปดูข้างใน ไป
จุดนี้จะเป็นบริเวณทางเข้านะคะ เข้ามาก็จะเป็นลานกว้างแบบนี้เลย บริเวณหินที่เป็นน้ำตกนะคะ ก็จะถูกแกะสลักเป็นรูปต่างๆมากมาย มีทั้งนินจาเต่าแล้วก็เอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์นะ ถ้าใครเกิดทันก็คือเรื่องนี้สนุกมากนะคะ มาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ทุกคนเห็นผมเราไหมคะ คือเราอ่ะไม่ได้จะไว้หางเต่านะคะ แต่ว่าเราอ่ะรวบผมขึ้นไปหมด แล้วก็ไม่มีใครบอกเราเลย ท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสมากเลยนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดไปนะ สดใสมาก
สวยมากเหมือนภาพวาดเลยค่ะ
บริเวณทางเข้าก็เหมือนอยู่ในนรกนะคะ สองข้างทางก็จะมีคนเอื้อมมือมาขอความช่วยเหลือ เดินมาอีกหน่อยก็จะเห็นงาช้างนะคะ ประดับอยู่สองข้างทาง ใหญ่มาก แต่ว่าไม่น่าจะใช่ของจริงนะ และทางเข้านะคะก็จะมียักษ์เฝ้าอยู่2ต้น พอเข้าไปด้านในแล้วเขาห้ามถ่ายนะคะ หลังจากชมด้านในเสร็จแล้วก็มาดูบริเวณรอบๆนะคะ จุดนี้จะเป็นโดมเขาให้โยนเหรียญขอพรค่ะ ถ้าโยนเหรียญเข้าพานที่อยู่ในน้ำก็จะสมหวังตามปรารถนาค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อาขาฟาร์มวิวค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีมาก วิวหลักล้านของจริง เขามีกิจกรรมให้อาหารแกะแล้วก็ถ่ายรูปกับแกะด้วยนะคะ วันที่เรามาก็เห็นมีพรีเวดดิ้งถ่ายรูปที่นี่ด้วย ถ้าเกิดว่าร้อนเนี่ยก็จะมีเป็นบริเวณที่นั่งที่เป็นคาเฟ่ด้วยนะคะ เครื่องดื่มยังมีไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่ แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้ค่ะสถานีต่อไป ตอนแรกเราก็จะไปเข้าที่พักกันแล้วนะคะ แต่ทางที่พักเนี่ยโทรมาบอกว่าไฟดับอาจจะทำให้เช็คเอาท์ late เราก็เลยจะต้องเข้าไปที่พักประมาณ 4-5 โมงเย็น เราก็เลยมาค้นพบคาเฟ่นี้โดยบังเอิญนะคะ วิวดีมาก อาหารอร่อยมาก เค้กอร่อย เครื่องดื่มอร่อย ร้านนี้คืออร่อย
เมื่อกี้ที่เราเห็นกันนะทุกคน ตอนนี้ก็คือว่า ฝนเทแล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลย ทางโน้นยังเห็นอยู่นะคะ เมฆยังพัดไปไม่ถึง แต่ดูตรงนี้ดิ ประมาณ 30 นาที ฝนก็หยุด
หลังฝนหยุดเราก็ไปเอาชุดชนเผ่ามูหลาซูเนี่ยมาใส่ถ่ายรูปฟรีได้ทั่วทั้งร้านเลยค่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเข้าที่พักแล้วค่ะ ที่พักของเราเป็นที่พักเปิดใหม่ชื่อพานามอนนะคะ
เราได้หลังที่ 4 หลังสุดท้ายพอดี
พอดี เปิดประตูมาทางด้านขวาก็จะเป็นตู้เย็นแล้วก็พวกผ้าขนหนูนะคะ แล้วทางโรงแรมก็ยังมีบาสบอมให้ด้วย ตรงมาจะเป็นห้องน้ำค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ทางด้านข้างติดกับห้องน้ำนะคะ เป็นใต้บันได ทางซ้ายมือก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ วิวดีมาก ทางโรงแรมมีแถม Welcome Drink แล้วก็ขนมเล็กๆนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักแล้วชั้นลอยก็จะเป็นห้องนอน มีแอร์1ตัว แต่ว่าตอนนอนเนี่ยไม่รู้สึกว่าร้อนแล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะคะ ระเบียงที่พักไม่รู้ว่าเรียกว่าระเบียงได้ไหมนะคะ เอาเป็นว่าบริเวณทางเข้าห้องพักก็จะมีอ่างอาบน้ำตั้งอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีคนมาเห็นเราหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็น private นะคะ อยู่ในโซนห้องของเราเลย เป็นเหมือนระเบียงห้องเราเลยค่ะ คนที่จะเห็นน่าจะเป็นคนที่อยู่ภูเขาลูกข้างๆมากกว่าค่ะ เราเห็นวิวด้านนอกไปแล้วก็เลยเอาวิวด้านในห้องมาฝากกันบ้างค่ะ สวยไม่แพ้กันเลย เอาขนมและ Welcome Drink มาให้ดูกันชัดๆนะคะ
นี่จะสอนวิธีกินคัพเค้กนะคะ อ๋อโอเค
ให้ตัดท่อนล่างของแป้งคัพเค้กออกนะคะแล้วจากนั้นก็เอาแป้งที่ตัดออกเนี่ยมาทับกับด้านบนส่วนที่เป็นครีม
ไป
เราก็จะได้ออกมาเหมือนเป็นแซนด์วิชคัพเค้กเลยค่ะ
อร่อยนะ
เช้าวันถัดมาเราก็ตื่นแต่เช้ามารอดูหมอกกันค่ะ ตอนตี 5ตื่นมาไม่เห็นหมอกเลย นึกว่าจะไม่ได้เจอซะแล้วค่ะ แต่สายๆหน่อยประมาณ6โมงเช้าหมอกก็เริ่มมาเรื่อยๆค่ะ พอเห็นวี่แววว่าหมอกกำลังจะมา เราก็เลยตั้ง time lapse ค่ะ ถ่ายไว้ได้ทันด้วย แล้วสวยมาก ทริปนี้คุ้มมากเลยค่ะ แล้วเราก็ แกเป็นคลิปกระโดด
หมดเหรอ หมดนะ ก็ต้องเทอย่างนี้เลยดิ <laughs> ได้ไหม เห็นอ่างอาบน้ำหรือเปล่า
อืม
ให้เห็นอ่างอาบน้ำให้หน่อย ได้ไหม
อืม
ทำไงต่อ
พอยัง
พอแล้วค่ะ เขาไม่มีช้อนให้เรา